จุดแข็งที่จะทำให้พรรคชนะการเลือกตั้งค่ะ
ใหม่นักปฏิบัติสามารถทำงานได้จริงเป็นคนที่มีผลประสบความสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วและจะทำงานต่อไปในอนาคต
ค่ะจุดอ่อนที่จะทำให้พรรคชนะแพ้การเลือกตั้งล่ะคะ
พรรคใหม่เวลาน้อยแต่มั่นใจว่าเราทำได้
ค่ะกทมส่งกี่คนคะคาดหวังกี่เก้าอี้ขอฟันธงหน่อยค่ะ
ครับเราส่ง ยี่สิบแปด คนนะครับเราคาดหวังทุกทุกเก้าอี้ ยี่สิบแปด เขต
ค่ะจุดแข็งของผู้สมัครสสกทมคืออะไรคะ
นักปฏิบัติจริงๆเรารวมเรารวมตัวคนปฏิบัติจริงทำงานในพื้นที่มาเรียบร้อยแล้วดังนั้นเขารู้ว่าปัญหาคืออะไรเขารู้ว่าการแก้ไขปัญหาคืออะไรดังนั้นนี่คือจุดแข็งของพรรคพลวัตคือผู้ปฏิบัติที่ทำงานได้จริง
ค่ะชูนโยบายหลักคืออะไรคะ
เรื่องเกี่ยวกับทางเกี่ยวกับเมืองอัจฉริยะหนึ่งเมืองอัจฉริยะสองเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจชุมชนสามเรื่องแรงงานนอกระบบพี่น้องไรเดอร์พี่น้องแพลตฟอร์มต่างๆต้องได้รับสวัสดิการเท่ากันพรรคพลวัตเราจะสามารถสร้างการเข้าถึงอย่างมีความหมายให้พี่น้องทุกคนทั่วประเทศไทยไม่ต้องตกหล่นอีกต่อไป
ค่ะคิดว่าจุดแข็งของคู่แข่งคืออะไรคะ
เป็นพรรคการเมืองเก่าๆครับนั่นคือจุดแข็งของพวกเขาแต่ว่าการเมืองใหม่ๆอย่างพวกเราทำงานได้จริง
ค่ะมีอะไรอยากฝากบอกคนกรุงเทพคะ
มองหน้าพวกเราไว้พวกเราคือคนทำงานจริงๆพวกเราสามารถทำงานได้นี่คือพี่น้องพลวัตที่สามารถปฏิบัติให้พี่น้องประชาชนสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของการเมืองของประเทศไทยได้โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครครับ